สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้มีข่าวดีมาฝากนะครับสำหรับคนละครึ่งเฟสที่สี่ ใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับ สามารถลงทะเบียนได้ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ โดยจะได้รับวงเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมเป็นผู้ที่ลงทะเบียนใหม่นะครับ ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ซึ่งจะได้รับเงินเยียวยาในโครงการคนละครึ่ง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมขั้นตอนการสมัครเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำอีกทีนะครับผมสำหรับคนละครึ่งเฟสที่สี่นะครับ เป็นโครงการที่ร่วมกันจ่ายนะครับ เราจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐบาลจ่ายอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเฟสที่หนึ่ง สอง สามนะครับ ก็ได้ดำเนินการมาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านคนแล้วนะครับ ตอนนี้เฟสที่สี่นะครับ ต้องการเปิดรับสมัครใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนอีก อยู่ที่ประมาณ สาม ล้านคนนะครับ ซึ่ง สาม ล้านคนนี้ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผม โดยนะครับวันที่ สิบ จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับผม และก็รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าท่านเข้าร่วมโครงการหรือไม่นะครับ แล้วก็จะใช้เงินได้ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ส่วนคุณสมบัติผู้ที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สี่คนใหม่ อื่นๆของภาครัฐนะครับผมสำหรับการลงทะเบียนวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ลงทะเบียนได้นะครับ ผ่าน ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ โดยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ แล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขของโครงการนะครับ กรอกข้อมูลส่วนตัวชื่อนามสกุลนะครับ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ สิบสาม หลัก แล้วก็กรอกเลขบัตรหลังบัตรประชาชนด้วยนะครับ กรอกเบอร์โทรศัพท์เพื่อรับ โอ ที พี นะครับ พอ กดโทรศัพท์แล้วนะครับ จะมี โอ ที พี เด้งมาหาเรานะครับ ก็เอา โอ ที พี นี้มาใส่นะครับ กรอกข้อมูลแสดงรายได้นะครับ แล้วก็เลือกประเภทรายได้นะครับ แล้วกรอกรหัส โอ ที พี นะครับ เพื่อยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะ เข้าร่วมโครงการนะครับ ระบบก็จะให้รอเข้าร่วมโครงการประมาณ สาม วันนะครับ จะแจ้งผลผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ ส่วนวิธีที่สองครับ ก็คือเข้าผ่านระบบแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ กดข้อมูลนะครับ ก็ยอมรับเงื่อนไขของโครงการนะครับ ใส่ข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็แสดงข้อมูลรายได้นะครับ สำหรับคนที่เคยใช้สิทธิ์โครงการภาครัฐอื่นๆแล้วนะครับ ก็สามารถลงได้นะครับ ส่วนใครที่ ไม่รู้ว่าคนละครึ่งทำยังไงนะครับ ไปที่เว็บไซต์นะครับ ตรวจสอบสิทธิ์ก่อน แล้วก็หรือกดลงทะเบียนก่อนก็ได้ครับ ก็จะเจอว่ามีกี่สิทธิ์นะครับ ลงทะเบียนยังไงครับ ก็สามารถเลือกดูได้นะครับ และใช้สิทธิ์วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ และได้รับเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับ เพื่อเอาไปใช้สิทธิ์กับร้านค้าที่ร่วมรายการได้เลยนะครับผม นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ